เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันเป็นเพราะผู้หญิงที่ชื่อเปลแก้วคนนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกครับบอส มันเป็นเพราะว่าระหว่างผมกับตา ถึงทางตันแล้วครับ
ถ้ามันจะถึงทางตันนะ แกก็มาถึงจุดนี้ ตั้งแต่วันแรกที่แกตัดสินใจแต่งงานกับยายตานั่นด้วยซ้ำ
เปลยังไม่รู้เลยไงคะว่า มันจะอีกนานแค่ไหน มันอาจจะห้าปี สิบปีหรืออาจจะ ตลอดชีวิตเลยก็ได้
ยายตามันก็เป็นแบบนี้มาไม่เคยเปลี่ยน แต่แก ก็หาเหตุผลที่จะรักมันได้เสมอ ถึงแม้ว่ามันจะทำผิดอะไรมา แกก็พร้อมที่จะอภัยให้มัน มันก็เป็นแบบนี้มา ตั้งแต่ครั้งแรกที่แกรักมันแล้วไม่ใช่เหรอ แกก็อยู่ของแกมาได้นี่ แล้วทำไมตอนนี้มัน มันเกิดอะไรขึ้น เป็นเพราะว่า แกไปเจอผู้หญิงที่ชื่อเปลแก้วคนนั้น ไม่งั้น แกจะมีความพยายามที่จะขอหย่าจากยายตาขนาดนี้ไหม
ที่คุณเปลคิดแบบนี้เพราะว่าคุณเปลกลัวว่าคุณเปลจะเจ็บปวดเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ เป็นเพราะว่า เปลฝันที่จะมีชีวิตแบบนี้มาตลอดต่างหากค่ะ ทั้งชีวิตของเปล เปลเอาชีวิตตัวเองไปผูกกับคนอื่นตลอด เปลไม่เคยรู้เลยด้วยซ้ำ ว่าจริงๆแล้วชีวิตเปลต้องการอะไร เปลอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน หลังจากนี้ เปลก็อยากจะใช้ชีวิตแบบที่เบาขึ้น ไม่ต้องมีภาระอะไร แล้ว ที่ผ่านมา เปก็สู้เพื่อที่จะได้สิ่งนี้ เปไม่ได้สู้เพื่อให้ได้คุณ
นั่นไง ยายตามันพูดถูก มันไม่ได้เสียแกไป เพราะว่ามันทำความผิด แต่มันเสียแกไป เพราะแกไปรักผู้หญิงคนอื่น ขอให้มันคุ้มนะไอ้ไพร ถ้าแกจะอ้างว่ายายตาทำให้แกมีความทุกข์ ฉันก็ขอให้ผู้หญิงคนนั้นทำให้แกมีความสุขที่แท้จริงก็แล้วกัน
หมายความว่าที่ผ่านมา ผมคิดไปเองใช่ไหมครับว่าคุณเปรู้สึกแบบเดียวกับผม
ก็ใช่ค่ะ คำตอบของเป คือ เปก็ไม่ได้คิดแบบเดียวกับคุณ ที่จริงเปตั้งใจจะบอกคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณถามแล้วนะคะ แต่คุณบอกว่าคุณอยากจะมีความหวังเพื่อที่จะสู้ต่อ เปก็เลยไม่ได้
ครับเอาเถอะครับคุณเปผมเข้าใจครับ
คุณ โกรธเปหรือเปล่าคะ
เปล่าครับคุณเปผมไม่ได้โกรธคุณครับ เอ่อ ผมขอตัวก่อนดีกว่า
คุณไพรคะ
ให้ผมไปเถอะครับคุณเป
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบเนียนไม่ให้ ฉันรู้ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้ คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกัน แล้วเธอกลับทำให้ใจลำบากคิดว่าเธอเก็บรักไว้เพียงแค่ฉันแต่เธอกลับซ่อนรักไว้ให้